ในเดือนกันยายนนี้นะครับพุทธศักราช 2564 มีดวงดาวนะครับค่อนข้างจะย้ายหลายราศีอยู่นะครับเริ่มต้นที่ในวันที่ 3 ของกันยายนนะครับดวงแรกคือพระเกศโยกย้ายราศีต่อมานะครับวันที่6นะครับก็คือดาวอังคารโยกย้ายราศี แล้วก็วันที่ 8 คือดาวพระศุกร์โยกย้ายราศีอันนี้3ดวงแล้วนะครับต่อมาวันที่ 15 กันยาเนี่ยดาวพระพุธเริ่มเดินโคจรวิปริตถอยหลังหรือพักต่อมานะครับ ดวงที่ 5 คือวันที่ 17 กันยายนดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายราศีและสุดท้ายเลยวันที่ 28 กันยายนคือดาวดวงที่6นะครับก็คือดาวพระพฤหัสบดีโคจร ย้ายราศีนะครับ ซึ่ง การโยกย้ายราศี 5-6 ดวงนี้นะครับย่อมส่งผลปรากฏการณ์ต่อ 12 ราศีในเดือนกันยายนอย่างแน่นอนนะครับส่วนดีร้ายอย่างไรรับชมกันข้างในคลิปต่อไปนี้เลยครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีตุลนะครับในเดือนนี้เนี่ยผมว่าเรื่องราวของการเงินของท่านนั้นนะครับอาจจะมีเรื่องราวของรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับมันจะมีเรื่องราวให้ท่านนั้น รู้สึกว่างานที่ได้ทำไปรู้สึกเหมือนจะมีกำไรแต่ในเดือนนี้รายจ่ายมันค่อนข้างจะมากอาจจะมีรายจ่ายอย่างไม่คาดคิดมาก่อนหรือมีเรื่องให้ต้องลงทุนเพิ่มดังนั้นขอให้พยายามนะครับเซฟและประหยัดเรื่องของการเงินให้ดีๆแต่เรื่องสุขภาพของท่านในเดือนนี้ผมว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีเพราะมีดาวดวงชะตาของคุณมีตำแหน่งมั่นคงเป็นเกษตรแปลว่าคุณ ในเดือนนี้ถือว่าแข็งแรงนะครับแต่แน่นอนบอกแข็งแรงแล้วก็อย่าไปที่สุ่มเสี่ยงนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าอาจารย์บอกว่าแข็งแรงแล้วไปลุยเลยไอ้อย่างนี้ยังไงก็ต้องระวังไว้ก่อนแต่ถ้าใครก็ตามที่ป่วยอยู่ในเดือนที่ผ่านๆมาผมว่าเดือนนี้มีโอกาสจะได้เจอหมอหรือเดือนนี้นะครับสุขภาพร่างกายของท่านจะเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นจะแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมมีกำลังวังชามากขึ้นต่อมาเรื่องของความรักนะครับ ช่วงนี้ผมว่ายังไม่แนะนำให้คุณเปิดตัวนะครับหรือว่า พาไปพบที่บ้านเพราะมันมีมุมดาวสัมพันธ์บางดวงที่จะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือยังไม่โอเคกันก่อนก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันอีกสัก1เดือนนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนต่อๆไปค่อยมาว่ากัน แต่ท่านใดก็ตามที่มีความรักอยู่แล้วผมว่าอันนี้อาจจะน่าเป็นห่วงเพราะมีโอกาสนะครับที่จะเกิดรักครั้งใหม่โดยที่ไม่เปิดเผยเกิดขึ้นจุดนี้ผมว่าคุณควรจะดูให้ดีๆเพราะดวงดาวหลักโหราศาสตร์มี2มุมเสมอนะครับเมื่อดาวเขาให้คุณได้เขาก็ต้องให้โทษได้แน่นอน แต่เราไม่สามารถเจาะจงรายละเอียดเบื้องลึกว่าให้คุณหรือให้โทษกับใครได้เพราะเราทายราศีตุลภาพกว้างบางคนก็ดีบางคนก็ร้ายนั่นเองนะครับ แต่เรื่องราวของหน้าที่การงานผมว่าในเดือนนี้เป็นในจังหวะทิศทางที่ถือว่าให้คุณดวงชะตาของคุณอยู่นะครับเพราะว่ามีมุมดาวที่ค่อนข้างจะเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีผมว่าเผลอๆผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเจ้านายจะให้โอกาสให้คุณได้ทำโปรเจกต์โครงการหนึ่งพิเศษโดยที่คุณนั้นนะครับอยากทำมานานหรือใครก็ตามที่กำลังหวังอยู่ว่าเดือนนี้อยากจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี แนะนำว่าไปขอกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรับรองว่าเขาจะเลื่อนขั้นหรือให้โอกาสกับคุณอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาในเดือนนี้ของคุณถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่โอเคอยู่ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็เป็นจุดที่เราได้นะครับบอกคุณไว้ ในขณะเดียวกันถ้าหากนะครับ ดวงชะตาของใครก็ตามที่ในช่วงนี้กำลังอยากจะได้ตำแหน่งได้หน้าที่การงานนอกจากบอกผู้ใหญ่แล้วให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณได้เคารพนับถือบูชาอยู่อันนี้ผมว่าขอเรื่องการงานเนี่ยในเดือนนี้จะดีและเป็นประโยชน์เป็นคุณแก่ลัคนาราศีตุลเป็นพิเศษนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือคำแนะนำ สั้นๆนะครับสำหรับเดือนของกันยายน แก่ลัคนาราศีตุลนั่นเองนะครับ